ไหน ไหนเวียน ไหน
ผมเป็นว่าอย่างนี้
อะไรล่ะ
พยายามไปด้วยเฮ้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 ย
กล่องไหนกล่องไหน
เหลืออันเดียวก็ไม่ได้ดวงช่วย
ใช่เหลืออันเดียวเหมือนกันก็ไม่ได้เนี่ย
อะไรคะ
ยกเลิกค่ะ
ยกแล้วค่ะ กล่องไหนคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ อะไรคะ มาม่า รับมาม่าไปเลยค่ะ
ครับอันนี้กี่บาทครับอันนี้เต็มกระดานเลยครับอันนี้ห้าร้อยบาทอ่ะสองบาท
อะไรคะ
พระศรีสุนทรโวหาร
พระศรีสุนทรโวหาร อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยมึง
ต้องกูเลยตกใจสิเรื่องกรุงเทพเลยกรุงเทพหรอ
แกะเลยลูกอะไรครับแกะเลยอะไร อะไรมาม่า อย่ามา
เฮ้ย อันเดียวอันเดียวเดียว
วิกฤตการณ์รอสอหนึ่งหนึ่งสอง
มันเอาเรื่อยๆครับผมมันเอาเรื่อย
โอเค
ๆมามา
มามาหยิบมาเลย อะไรลูก อะไรคะหันหน้ามาเลย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อะไรคุณราม
เมืองจำลอง
ดุสิตธานีเหรอเมืองจำลองดุสิตธานีมีไหม อะอะไรคะอ่านด้วย
เพลงชาติไทย
เพลงชาติไทยมีไหม โอเค เสีย เปิดเสีย แบงค์อะไร แบงค์ยี่สิบ อะไรคะหันหน้ามาด้วย
ทักทายสวัสดี
คำท้าทายสวัสดีอะไรคะธนาคารออมสินธนาคารออมสินนามสกุลอ่าพระราชทานนามสกุล อะไรคะ อะไรลูก ไทยสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อะไรครับ เงินถุงแดง
เหลืออันเดียวก็ไม่ได้ดวงช่วย
ใช่เหลืออันเดียวเหมือนกันก็ไม่ได้เนี่ย
สูงเลยเด้อ